อืม เป็นจั่งใดล่ะยังค่อยมุกค่อยใจอยู่บ่เออดีแล้วล่ะเอ้ยเนาะบ่ต้องให้คิดก็อย่าเรื่องนั้นน่ะไผก็บ่ได้ปะบ่ได้ถีบมาหาเจ้าคือเก่าไกลส่ำใดก็มาหาคือเก่า
หนาวก็หนาวติ
เออก็ยังเป็นห่วงเป็นใยเจ้าคือเก่าก่อนเข้าห้องผ่าตัดอยากฝากหยังบ่
ให้พ่อแม่ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้น้องแตแหน่เด้อ
เออ
ให้พ่อแม่เอฟ
สู้ๆเนาะ
ซี เป็นกำลังใจให้แน่ก่อนเข้าห้องผ่าตัด
เลย
โดย
เอาเอื้อยก็เป็นกำลังใจให้เด้อล่ะเด้อสู้เด้อ
สู้ๆแน่
อืมอ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพขึ้นมาน้องบอยกับพ่อก็ยังนั่งกินข้าวอยู่ซึ่งหยังเด้ตู้พ่อหั้นนี่คิดหลายบ่ฮึบ่พ่อคิดหลายแล้วเบิ่งนี่เบิ่งลาวก็กินข้าวคือคือบ่แซ่บบ่หยังในเบิ่งลาวกินนี่ <laughs> อ่าทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีอยู่อ่าพี่แหละเนาะอยู่แคมป์คองพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมาก็ลมจ้อยๆจะได้น้องบอยแซ่บอยู่บ่
แซ่บ
<laughs> ขาดแต่น้องแตเนาะเพิ่นบ่ได้มานำพี่น้องเอ้ยมาบ่ได้บ่ได้บ่ได้บอกน้องเพิ่นซ้ำไปจักว่าออกมากินข้าวพี่น่ะ
บอกอยู่ดอก
อืมเพิ่นก็สิก็สิรู้แหละเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ทางแพทย์ทางหมอเพิ่นอ่าให้ออกจากคนไข้ก่อนพี่น้องเพราะว่าเพิ่นมาตรวจเช็กเพิ่นมาพากันมากินข้าวอยู่พี่อ่าลมจ้อยๆครับอืมพ่อน้องแตนี่เบิ่งคือทรงกินข้าวบ่แซ่บแล้วลาวนี่คิดหลายบ่พ่อ คือกินข้าวบ่แซ่บเนี่ยเบิ่งทรงคิดนำลูกนำเต้านั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็ได้ทางบ่าวทาก็พาน้องลิซ่าไปพุ่นแหละเพราะเพิ่นสอบตอนนี้ก็นั่งกินข้าวกับข้าวเพิ่นก็ให้เบิ่งดูให้พี่ให้น้องเบิ่งว้าวโธ่ส้มผักอันน่ะหม่ำแล้วก็ส้มปลาปิ้งซี้นส้มผักยังกินได้อยู่บ่บักหล่าบ่ส้มบ่แต่วานนี่กินคันว่ามันส้มแรงก็อย่ากินเดะเพราะว่าย้านท้องเสียพี่น้องอันทางเอื้อยเพิ่นก็บ่มากินข้าวนำซ้ำพี่น้องเอ้ยทางพ่อเพิ่นก็ได้สงสัยเหงาแล้วคู่ใจบ่มากินข้าวนำนี่มีแต่ว่ากินข้าวแล้วก็จั่งค่อยกลับเข้าไปพี่น้องเอ้ย คนก็คือว่าหลายๆแล้วก็โรงหมอก็ใหญ่เป็นจุด อ่า อันนี้จุดสุมหรือว่าโรงหมอแขวงเนาะ อืม มื้อนี้หั้นยังบ่มีไผเข้ามาแม่นบ่ล่ะ มีแต่เอื้อยคนแรกบ่ <laughs> เป็นคนมาแต่เช้ามื้อนี้พี่น้องเพราะว่า พากันนั่งรถก็ออกมาแต่เช้าๆแหน่มื้อนี้เพราะว่ามาสวยก็ย้านแบบ ตำรวจเพิ่นลัดเนาะเจ้าหน้าที่เพิ่นแหละเพราะว่าเอกสารรถเรามัน บ่มีบ่พร้อม กินให้อิ่มเด้อล่ะเอ้ยบอยเอ้ย สิให้แล้วเบิ่งนี่ <laughs> เผ็ด <laughs> กัดบักพริก เฮ้ยพี่น้องเอ้ย ลมหนาวซ้ำเนาะมาบัดถึกช่วงหนาวซ้ำ
เจ็บอันนี้
แต่อาการเจ็บหยังเพิ่นนี่คือสิ บ่ได้เจ็บแม่นบ่ล่ะคือสิไข้แน่เจ็บบ่
เจ็บ ยามกลางคืนเจ็บมาเป็นบาด
เอออันนี้ไมค์เอื้อยนี่อย่าว่า เอฟ ซี เพิ่นบ่ได้ยิน อืม เจ็บมาเป็นบาดติ ว่าแล้วมันบัดถึกช่วงหน้าหนาวซ้ำเนาะ
โดย
อากาศหนาวอากาศเย็นซ้ำ
<coughs> เมียนเอาบ่ให้แม่กินไหม
อืม อืมเก็บไว้
ใส่ละอย่างว่ะ
อ่ะหลังจากกินข้าวอิ่มเนาะอิ่มอยู่บ่พ่อกินข้าวน่ะ กินได้พ่อเอ้ยคนมาเผามาเบิ่งมาแยงนี่ให้กินได้ข้าวน่ะ แต่ผัด โอ้คิดแต่นำลูกผัดข้าวน้ำบ่กินผัดโอ้แฮ่งอันนั้นอีกแล้วเนาะแฮ่งเมื่อยแฮ่งอันนั้นเด้เผา อยู่พี่มันอันนี้เด้พี่น้องเอ้ย บัดนี้ทางพ่อนี่เวียกงานทางพู้นคือเคลียร์เรียบร้อยแล้วบ่ได้บอกเพิ่นอยู่บ่ว่าหยุดมาจักมื้อ
มาเลย
ฮะ
มาเลยพุ่นน่ะ
มาเลยบอกเพิ่นน่ะมาเลย โอ
บ่กลับไปอีกนะ
้ บ่กลับเลย
เฮ็ดงานอยู่บ้านเราเนาะพ่อเนาะ
อ้าวถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าน้องนุ่งเพิ่นแบบว่า อ่าดีเซาหรือว่าได้ออกจากโรงบาลบัดนี้ได้ซะพ่อแบบก็สิได้กลับเมือแล้วสิได้ไปเฮ็ดบ่อนเก่าอยู่บ่ ออกเลย เออคือตัดปัญหาเลยเนาะ คันว่านั่นก็หางานใหม่ อืมเฮ็ดงานหยังอยู่หั้นน่ะ
ปั้นเตา
โอ้ปั้นเตา อืมอืมๆแล้วมาก็เงินเลาก็ บ่ได้มีพี่น้องเนาะเงินล้ำสามสี่แสนเลาก็ได้ ขอว่ามาเบิ่งลูกเบิ่งเต้าเนาะ อ่าสิแหละเพราะความเจ็บเป็นเอ็นอุ่นเนาะเฮ็ดจั่งใดเบิ่งลูกเบิ่งเต้าทางน้องเพิ่นก็บ่มีไผมีแต่พ่อกับผัว เอฟ ซี ยังชมอยู่เดะน้องบอยเอ้ยโอ้ยว่าน้องแตนี่ยังโชคดีที่ว่ามีแฟนแบบ คอย take care ดูแลเอาใจใส่แบบ บ่อั่นบ่ขาดหั้นนะแบบบ่ห่างไกลเลยหั้นนะก็ ดีแล้วล่ะเนาะล่ะเนาะอืมเบิ่งกันไปหลายเฮ็ดได้ใด
โดย
<sighs> <laughs> ไปซะเข้าไปในบ่เฮาบัดนี้เข้าไปพุ่นบ่ยันว่าน้องเพิ่นท่าหรือว่านั่งพิงแดดก่อนบ่อืมทางน้องบอยเลยล่ะเข้าไปพุ่นบ่เฮา
สิเข้าไปในพู้นแหละ
เออ
ย้านเพิ่นมีเวียกเอิ้นไปหั้นไปนี่อยู่
เออๆเนาะยันว่าแบบว่าทางแพทย์ทางหมอเพิ่นพี่น้องเอ้ยไปซะน้องบอยเดี๋ยวให้ทางตู้พ่อเพิ่นอยู่พี่ท่าเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิได้เข้าไปอ่าหาน้องแตก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าย้านอันเพิ่นอันนี้พี่น้องเนาะย้านเพิ่นหาไปเด้อไปก่อนเด้อพ่อเด้อ
อ๋อเลาพาลูกเลาไปเล่นพู้น
โดย <laughs> เดี๋ยวเข้าไปในก่อนพี่น้องเนาะย้านว่าทางแพทย์ทางหมอเพิ่นถามหายากบ่มีแต่ทางน้องบอย <laughs> ทางพ่อเพิ่นนี่ก็บ่ปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะสมเรามาเบิ่งแล้วเราก็มาเบิ่ง <laughs> ก็เต้นแล่นก็เป็นยังดีที่ว่าผู้น้องบอยเพิ่นอันนี้พี่น้องเนาะรู้จักเต้นจักแล่นว่าแล้วบัดมันคุ้มค่ามาเนาะ <laughs> ก็จำเป็นอ่ะกลับเข้ามาก็นั่งท่าตอนนี้ก็ทางแพทย์ทางหมอเพิ่นยังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานยังบ่ทันแล้วเนาะบักหลายๆเนาะพี่น้องเอ้ยก็สงสัยเพิ่นก็มาถามอัปเดตอาการคนไข้หั้นแหละเนาะอ่าค่ะมีแต่ว่านั่งรอตอนนี้ก็ทางญาติหลายผู้หลายคนนั่งรอกันพี่น้องเอ้ยลากระซอง
เลาบ่ได้ออกมื้อนี้ได้เลา
<laughs> ลาวน่ะบ่เออเลาเป็นอิหยังญาติเลา
เมียเลาขา
ขาหัก
เอ้ยแขนหักเบื้องนี้ก็มือแตกบ่อยู่บัดนี้เฮ็ดหยังบ่ได้เลยนะมือสองเบื้อง
อ่าไปเฮ็ดจั่งใดจะว่าอัน
รถเขาตำเลารถจักร
โอ้ทางลาวก็รถตำคือกันโอ้สิได้พี่น้องเนาะคันได้มาแล้วก็ได้ก็หลายผู้หลายคนคือว่าหั้นแหละมันเป็นหลายอย่างหลายแนวแต่ว่าเรื่องอุบัติเหตุนี่ก็โอ้ใจหายเด้อพี่น้องเนาะว่าเรื่องแขนหักขาขาดนี่ก็ถือว่าโซนที่ว่าอุบัติเหตุแบบนี้เพิ่นก็สิแยกไว้ต่างหากเลยจั่งเนาะเตียงไผเตียงมันแบบอยู่โซนทางเดียวกันนะพี่น้องก็เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะอืม
เห็นเป็นหัวกะโหลกหัวหัวแตกบ่คือเตียงตัวเขาล้ม
อ๋อ เตียงอันข้างๆน้องแตบ่อันทางตะหน้าฮะ
บ่ ตะหนา
อ๋อเห็นเขาเจ้าเอกซเรย์หรือว่าสแกนอืม อ่ะเปิดพามาอยู่กับน้องลิซ่าตอนนี้รอทางแพทย์ทางหมอเพิ่นอู้ยแขบแท้ชูนี่พอหน้ายังแขบเอ้ยบ่ไปเด้อบ่ไปเด้อถูใจก่อนลูกถูใจก่อนถูใจ <laughs> โอ้ เล่นพี่น้องเลยเนาะทางมาทาเพิ่นก็ออกมาเล่นอยู่นอกถ่ากับลูกสาวเนาะพี่น้องตอนนี้ทางยังรอแพทย์กับหมอเพิ่นเช็คอันตรวจอาการคนไข้อยู่พี่น้องเจ้าหน่อยก็สิได้เข้าไปพูดเดี๋ยวอัปเดตอ่าข้างนอกให้เบิ่งก่อนพี่น้องนางนางลิซ่าเอาพี่ไผซื้อนางติ๊กหน่อยยกมือขึ้น <laughs> มาเลยแม่เอาพี่เฮ็ดหยังอะนะเฮ็ดหยังอะนะเฮ็ดหยังเอ้าเอ้าเอ้าเชื่อ อ้าขี้มูกโป่งนะลูกน่ะเช็ดแน่อือเช็ดจะโฉกแม่บ่นี่ผู้บ่อ้าวเนี่ยน่ะแขบแท้สูนี่ลูกไผนี่โอ้เฮ็ดขี้ได้แท้นี่ <laughs> เป็นไงบ้านี่ปวดท้ายเอออ่ะตัดภาพมาสบายดีทางเลยนางมาแบบบ่เกาะบ่กล่าวเลยเนาะสบาย
โดยสบายดีเด้อ
โอ้ยตกใจบ่ลงไอ้นางพี่น้องมาผู้เดียวบ่
แม่นขี่รถแต่ทางมา
อ่าเจ้าก็เก่งอีหลี
มาข้อยข้อยก็มาแต่หึงเติบเลยเพราะว่าหมอเพิ่นยังกวดข้อยก็เลยบ่ได้เข้ามาก็คือเนาะ
เอาแม่นบ่เอาจะไปนั่งอยู่ทางใดคือบ่เห็น
แม่น นั่งอยู่ทางพุ่น
เอ
นั่งตากแดดอยู่ทาง
อ เออเออ
นั่งอยู่นอก
เออโอ้ทางสไลด์สาธุอ่ะสบายดีเด้อสองสาวโดย
สบายดี
อยากมืดๆแน่พี่น้องเลยเนาะอืม
ข้อยก็มาฮอดก็
เป็นได้บัดนี้ขี่แล้วหรือยัง
ยังบ่ออกหลายคนโพด <laughs> เออ
ยังบ่ เอาถ่ายแล้วได้เจ้าสิไปซาเอื้อยได้พอดีคันมานั่นคันจะถ่ายก็ซอยกันเนาะจะได้เมียนให้เจ้านี่นะเออเอ้า
บ่มัน มันยัง มันยังบ่ออก
เฮ็ดได้ได้เมียนขี้เมียนเหี่ยวซอยกันนี่แหละ <laughs>
แต่มันก็บ่ได้เนาะ
เออบ่แม่น
บ่แบบท้องเด้เพิ่นให้อดข้าว
โอ้อดอาหาร
สบายดีน้องเต เป็นอะไรล่ะ
อืม
เจ็บท้องคือปวดถ่ายนี่แหละ เพราะว่าบ่ได้กินข้าวตั้งแต่ตอนสิบโมงกลางคืน
โอ้แต่ตอนนี้ก็ยังบ่ได้กินเลย
เป็นกระเพาะบ่
อืม
บ่แม่นมันอัน
จัก
เพิ่นให้อดข้าวบ่
นั้นแล้วมั้ง
แม่นเพิ่นให้อดข้าว
เพิ่นเพิ่นสิพามื้อใดค่ะ
มื้อนี้แหละ
เอ้ยนาง
มื้อนี้โดยโดยโดยสบายดีอืมเพิ่นเพิ่นสิพาประมาณจักโมง
นะ มาเยี่ยมมายามทางน้องแตเพิ่น
อืม
ตอนบ่าย
ตอนบ่ายบ่โอ
อืม้มีแต่ว่านี่ก็เตรียมตัวเตรียมใจ
โดย
สู้มาให้กำลังใจมื้อนี้
มื้อนี้บ่ผ่าตัดนะ
แล้วก็แม่น
โอ้
อื
ขอให้พ้นผ่านเนาะ
เออขอให้ปลอดภัยแล้วเนาะเมื่ออยู่บ้านอยู่เมืองเราละบัดนี้
พาพากันมารถหยัง
เฮาน่ะมาก่อนอ่าเฮามารถอันนี้แหละรถเฮาเอง
เออ
แล้วเฮาสิมาก่อนสองสาวเพราะว่าสิลงมาเวียงเฮาเด้แล้วเฮาแวะมาหาน้องบัดนี้
อืม โอ้
มาก็มาเช้าซื่อๆได้ เนาะน้องแต่
โดย
ยังบ่ทันได้ถ่ายวิชังซ้ำแพทย์หมอเพิ่นเฮ็ดเวียกเพิ่นเด้
แม่นแม่น
เออไอ้นางก็คือสิท่าแต่โดนนั่นบ่
แม่นข้อยก็มาแต่เช้าพุ่นแหละออกไปนั่งถ่ายอยู่นอกเพราะว่าแพทย์หมอเพิ่น
เออ อืม
ข้อยถามเพิ่นก็บอกว่าอยู่ห้องนั่นเบอร์นั่นเบอร์นี้ข้อยก็ ไปถ่ายอยู่นอก
โอ้เออนางก็เก่งนะซะเนาะ <laughs> เจ้าก็พอๆแต่ผ่านมาเฮาบ่จื้อเจ้าแฮงเด้นะ <laughs> เออบ่ได้จื้อเด้แต่พอหันน่ะเฮ็ดเซเวอร์อยู่เพิ่นน่ะก็ได้
ใส่หมวกอีกเนาะ
เออ เออ
ก็เดี๋ยวว่าผู้สาวมาทางใด
เออ <laughs> แต่นางก็มามื้อแรกแม่นบ่นี่นะ
แม่น
อืม เป็นได้ทางอ้ายโทรมาอยู่บ่ซะล่ะ
ไผ
อ้ายเจ้าน่ะโทรมาถามอยู่บ่
บ่ เพิ่นจักแนวใดแหละ เพิ่นบ่มีโทรศัพท์
โอ้บ่มีโทรศัพท์ อืมพี่น้องเอ้ย
เสียงมันชนเนาะ
เสียงมันก็อยากสารวนแหน่เพราะว่ามันนี่ เสียงมันก็อยากสดแหน่เพราะว่ามันอยู่ในเนาะ
เทื่อ
อืม แพมเพิร์สแพมหยังได้บ่ได้เปลี่ยนบ่
เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนออกกิน
เปลี่ยนแล้วอ๋อคันยังบ่ทันเปลี่ยนแล้วสิเปลี่ยนซอย
แม่น บ่ แพมเพิสน่ะเปลี่ยนเองได้อยู่
<laughs> โอ
ไผสะเผาเจ้านี่ล่ะมีไผอยู่นำนี่
้
ผัวกับพ่อ
อืม
พ่อ
หลักๆก็ผัวแหละเนาะอืม ทางพ่อเพิ่นก็เผาทั้งลูกเผาทั้งเมียเด้ <laughs> ไปเอิ้นเลากินข้าวเลาก็บ่กินแม่เจ้านะ เลาอายบ่หรือว่าเลาเป็นคนแนวนั้นบ่
บ่รู้แหละ
เลาเป็นคนบ่ได้ปากดีดะ
ไผ
อ้าแม่น้องแต
โอ้เจ้าได้ข้อยบ่เห็น
บ่เห็นบ่อืม เอิ้นเลามากินข้าวเลาก็นั่งพู้นเลาเลาไปนั่งอยู่ริมคลองแล้วข้อยละว่าอ้าวจักหน่อยอัน พันห้าบัดสะดุ้งบัดกิ้งลงหั้นเลยเด้อหั้นวะ เลานอนในริมมันน่ะเด้แต่ย้านเลาตกลงหั้นน่ะ แต่อาการเจ้าก็การเจ็บการปวดก็ไคแน่อยู่บ่ล่ะ
มันก็ปวดอยู่
อืมแต่ว่ามันก็มันก็ปวดบ่แรงเนาะ อืม อ่า สู้เด้อล่ะเด้อ
โดย
ตั้งมกตั้งใจเดี๋ยวก็สิได้เดี๋ยวก็ได้เมือแล้วล่ะอืม ทางปู่ย่าเพิ่นก็โทรมาอยู่แล้ววะ
โทรมา
เออเพิ่นก็โทรมาเยี่ยมบ่ขาดเลยเนาะ
แม่น
เออไคอยู่อืม
ถ้าว่าทางน้องเพิ่น
อืม
ผ่าตัดแล้ว
นางก็บ่ได้มาแต่หึงแหละแต่ไปเยี่ยมแม่เซโนพู้นแหละ
อืม อืม
เมื่อแล้วมันก็ยากแม่ก็บ่ได้มาจั่งซี้แหละ
โดย
ยากกับก็เลยแบบ
มันไกลแน่เนาะ
เก็บ เก็บหม้อเก็บอันนั้นแหละของมันบ่ทันได้แล้วเนาะเพราะว่า
ไปเย็นก็เย็น
อืม
ตอนแลงรถต่างน้องเพิ่น
อ่าเมียนเครื่องเมียนของให้ทางเรือนทางซาน
แม่นเพราะว่าก็ได้เก็บหม้อเก็บหยังเรือหม้อนั่นก็ได้เก็บไปส่งเพิ่น
อืม ทางเอื้อยนาง
แม่นก็เก็บถ้วยเก็บนั่นแหละบัดนี้แหละ
อืม อืม
งัวไปสั่งเราก็ต้องได้แปลงหัวแปลงหยังเนาะ
อืม
ข้อยก็เลยอยู่แปลงหัวให้มันแล้วเพราะว่างัวมั้นเข้าไปบุกเพิ่น
โอ
จ๊ะเอ๋
พา
โดย
หลังจากหั้นแล้วก็งัวก็บ่ได้เห็นแล้วมื้อน่ะ
เป็นได้ได
เอางัวก็เหี่ยมพองัวบัดนี้
ปวดถ่าย
งัวก็บ่เห็นก็ไปหางัวสามมื้อ
ถ่าย
อืม
ทางอีนางนี่มากับไผซะ
ได้ถ่ายแล้วบ่เลย
โอ้โดยสบายดี
จะมากับไผ
กำลังเบ่ง
มาผู้เดียว
ยังอยู่
โอ้ขี่รถจักร
ยัง
เอาคือบ่ถ่าย
มาบ่
รถสายทาง
เลยล่ะ
รถสายทาง
เบ่งอยู่
มื้อแลงบ่เมือ
แม่นรถจักรก็บ่กล้าแหละเนาะแม่นมื้อแลง
เพราะว่าตั้งแต่มื้อ
ว่าง่ายก็บ่ได้
ไกลเนาะ
นั้นพู้น
กินข้าวกินหยัง
ค่ารถมาเท่าใดแหละ
เฮาขี่รถจักรมา
อยู่พี่
เอ้ยก็ก็ก็
เย็นเจี๊ยบ
ตั้งแต่มื้อนั้นพู้นแหละ
บ่แพงปานใด
โอ
ยังบ่ได้ถ่าย้เลย
เจ็ดสิบพันมั้ง
มันมีมื้อนี้มื้อกวดแม่นบ่
จากบ้านพุ่นบ่หรือว่าเซโน
แม่นแม่นจากบ้านมา
ตั้งแต่ว่ากี้ตะกี้เพิ่น
โอ้
ฮอดพี่
ยังบ่ได้ถ่ายเลย
ไคอยู่ซั้นเนาะ
เจ็ดสิบพัน
โอ้อันนี้
สิถ่ายแบบนี้หากแต่ว่า
ถ้าว่า
เพิ่นให้กาบเลยอะเนาะ
มันก็ค่อนข้างแบบว่าเบ่งยากแม่นบ่
แม่น เปิดเบิ่ง
เป็นได้สมอง
พยายามเลยล่ะเด้อพยายาม
ขออนุญาตเด้อล่ะเด้อ
เออนี่เพิ่นให้กาบแบบนี้เลยอันนี้
เพิ่นบรรยากาศแบบนี้เลย
เด้อแบบนี้ใครแน่เฮ้ยเนาะ
อืม
คือคืออยู่ได้เฮ้ย
เออเพิ่นเอาเหล็กให้กาดแบบนี้แบบเพื่อให้
เพิ่นบ่ได้ถามแล้ว
เวลาเราเปลี่ยนเพิ่นขอเพิ่นมันก็ง่ายแน่สบายแน่
โอ้
เจาะพี่ช้างอะนะฮะ
เนาะ
แม่นแม่น
เจ้าผู้สาวบ่
<laughs>
แม่นแม่น
เป็นได้เพิ่น
เย็นเย็น
นั่นนี่ได้สบ่ล่ะ
แบบนี้มันก็คืออยู่เนาะเฮ้ย
เพิ่นให้ผ่าตัดมื้อใดซะนะ
มื้อนี้
มื้อนี้บ่
อืม
ก็ถือว่ายังบ่ได้กินข้าวกินน้ำตินี่เนาะ
ยังตั้งแต่สิบโมงกลางคืน
อืม
เป็นได้ทางนี้
สิบ่ได้ยินเสียงน้องปานใดเด้อแม่พี่น้องเอ้ย
อ่าสบายดีลูกล่ะ
โดยสบายดี
ฮะมาที่ไส
<laughs> ผู้เผาเผาเมียพี่
ลูก
มาอยู่ชื่อทงยาง
น้อง ซื้อธง
เพิ่นเผาเมียเพิ่น
อืม
กินข้าวกินน้ำได้บ่นี่ฮะกินข้าวกินน้ำแล้ว
กินแล้วกินยังยาย
เจ้าล่ะกินแล้ว
อืม
กินแล้ว
แต่ทางน้องแต่นี่ต้อง
คือใครแน่เนาะอันน้องอัน
อดแม่นบ่ล่ะ
กับ น้องเตก็ได้แบบสดใสได้มาแข่งนี่
แม่น
เออ
แม่น
เฮ้ยนี่ซื้อข้าวแล้วก็มีข้าวมาให้เด้ออ่ะ
บ่ง่อยบ่เหนียวปานใด
อืม
บ่ฮู้ว่ามีหยังแน่ได้กินได้เอ้ยก็
จะคุมชื่อบ่
จะความซื้อจักเจ้าสิกินหยัง
ข้อยแฮ่งบ่ได้แวะตลาดเลยได้แต่ข้าวมา
อ
ก็ย่าว่ากะนั่นก็หาซื้อเอาแถวนี้เอา
ืม
ข่อย
เลย
นึ่งข้าวมา
ยังกระติบมี
มันมันก็มีอยู่
โดยโดยโดยสบายดี
สบายดีทางสาวไร่มานำกันพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
เอาแต่ข้าวมาแล้วก็มาซื้อเอาในกินอยู่พี่ก็ได้นึ่งข้าวมากระติบหนึ่งแหละ
อืม นี่ก็
เพิ่นให้อดมื้อนี้แหละจัง
ยัดเข้ามาให้เพิ่นบ่ก็หลาย
แม่นกระติบใหญ่
เออ
ตอนบ่าย
แก
บ่
ข่อยยังบ่มีเงินจักกีบเลยน่ะดีแล้วมาฮอดแขง
บ่
เอาผ้าสาวไร่ถ่าเด้
โอ
ได้ส้นน้ำหยังดิ้วมาอย่างเดียว อ่าง่วงนอนแล้วว่ะ
ตั้งแต่ลงมาพี่ได้ได้ถ่ายได้ถ่ายหนักอยู่บ่ยังอืม
เนี่ยมันปวด
<laughs>
ให้สะพอไปได้ซะล่ะ
เตียงอันนั้นว่าเตียงผัวนอนนั่น
อืม
บ่เพิ่นกำลังออกมื้อเช้านี้
บ่อันนั้นเราหากะไปเมื่อเช้านี้แล้วว่าเนาะ
โอ้ยกย้ายเช้านี้
อันนั้นก็แขนหักคือกันอันนั้นก็เนาะน้องบอยแขนหักคือกันด้วยเตียงข้างๆนะเพิ่นหากะเมื่อวันกี้นี่นะ
เออ
อื ม
เป็นได้การที่แบบว่ามามาอยู่พี่ก็คือสะดวกสบายขึ้นอยู่บ่
อืม
ตะกี้น่ะคิดยากแม่นบ่ บัดพอมาฮอดแล้วแตกต่างกันเลยบ่
อืม
ออกไปออกไป
อ้าว
เอา
ให้ไปใช้
ออกไป
ออกไป
ให้ผัวไป
ไสบัดนี้
ออกไป
ใช้บัดนี้
ผัวไปบัดนี้
แต่เก่าคือว่าห่างกันบ่ได้
บ่ให้ผัวอยู่เออ
เดี๋ยวนี้มันให้ผัวดีแล้วบัดนี้
ไปถ่ายบ่ออก
<laughs> ถ่ายบ่ออก ถ่ายบ่ออก แสดงว่าเห็นหน้าชูเอื้อนี่ถ่ายสบายเนาะ
มานั่งอยู่พี่ใกล้ๆเพิ่นเพิ่นถ่ายบ่ออก
เออ
บ่ได้ก็คือว่าแหละน้องเพิ่นน่ะแบบว่ากินข้าวบ่เต็มที่เนาะอาจจะแบบถ่ายก็ถ่ายยากแน่แม่นบ่
อืม เป็นจั่งใดล่ะยังค่อยมุกค่อยใจอยู่บ่ เออดีแล้วล่ะเอ้ยเนาะ บ่ต้องให้คิดก็อย่าเรื่องนั้นน่ะ ไผก็บ่ได้ปะบ่ได้ถีบมาหาเจ้าคือเก่าไกลส่ำใดก็มาหาคือเก่า
หนาวก็หนาวติ
เออก็ยังเป็นห่วงเป็นใยเจ้าคือเก่า อืม
หนาวก็มาได้เฮ็ดได้ซะ
สู้ได้ผู้เป็นก็ เออ
โอ้เวลากลางคืนน่ะเพิ่นให้มานอนเฝ้าบ่
โอ้คันได้ได้นั่นแล้วก็ไข้ดอกบัดนี้
อืม
ได้ผ่าได้หยังเนาะ
แม่นแหละ
ก็ถือว่ามันก็โอเคแล้ว
โดย
หากแต่ว่า
ก็อย่ามันแล้วก็บ่ต้องคิดหลายเนาะ
มามาอยู่พี่น่ะเพิ่นไว้ได้ในราคาเจ้าน่ะ
อืม
โอ้ผู้อันอยู่นำนี่แม่แล้วก็พ่อ
เพิ่นว่ามันบ่เน่า
มันบ่ได้เน่าบ่
บ่
แม่น
แม่เลี้ยงเราก็อยู่นำบ่
ถือว่ายัง
แม่นอยู่ก็
กะว่าดำเนินได้อยู่เนาะ
แม่เจ้าก็มาบ่
ก็อยู่นำกันอยู่หั้นแต่ว่าเลาก็บ่ค่อยได้เข้ามาดอกเลาอยู่นอกพู้น
แม่เจ้าก็มาบ่
มาแต่เข้ามาเทื่อเดียว บ่เว้าหลายดอก
อืม อืม
ต้องเว้าได้คือว่าแหละเนาะมัน
ก็อย่าดอกก็ยังดีอยู่ดอกเรา
แม่เลี้ยงมันก็คือแม่แท้ๆแล้วเนาะล่ะเนาะบ่เป็น
โดยโดย
ก็อย่าดอกล่ะอย่างน้อยเพิ่นก็ยังสละเวลาเพิ่นก็ยังมาอยู่นำเราเนาะ
หยัง แต่ยังดีแล้วเพิ่นยังมาหา
แม่นแม่น
เราอาจจะเป็นคนแบบนั้นสไตล์นั้นเออ
แบบเพิ่นให้กาดแบบนี้น่ะบ่ได้เจ็บบ่
อืม
เจ็บ
เจ็บอยู่หากแต่เพื่อความสะดวกสบาย
เพราะว่าหัวเข่ามันหลุดโบกเดะ
ฮะ
อืม
หัวเข่าหลุดโบก
หัวเข่าก็รุดโบก
อืม
โอ้แต่เพิ่นก็เลยให้กาดแบบนี้มันก็เจ็บ
แม่นมีหินได้อยู่ทางพุ่นนะ
อ่าเน่งหินไว้บ่
เอา
แม่น นี่หินไว้
เออ
เพิ่นดึงไว้บ่
แม่น
อืมใช้เบิ่งดูค่ะ
อันนี้เลยเพิ่นว่าหยังซะกระดูกแตกบ่
โอ้นี่เด้นี่พี่น้องเอ้ย
กระดูกหักเลยขาน่ะอันนี้มันหัวเข่าหลุดโบก
เพิ่นเอามาขี้หินใส่
เขาลูกโบกซื่อๆเอ้าถือว่าบ่ได้ผ่าตัดซะ
มาขี้หินใส่แล้วก็ใส่เชือกเนาะเน่งใส่กับดึงดึงแข้งน้อง
บ่มันหักอยู่พี้
โอ้บ่อนหัก
แตไว้นะพี่น้องเอ้ย
บ่อนขานะฮักแต่หัวเข่าเรารุดโบก
อยู่เทิงพี่ โอ้มันมันมันก็สองแบบเนาะ
แม่นบ่
อ่ะสองอย่าง
หากแต่ว่าคำเพิ่นดึงไว้ว่าซั่นน่ะเพื่ออยากให้หัวเข่ามันนี่เข้าโบกก็แม่น
แม่น
แต่บัดนี้ขาเฮาน่ะมันหักน่ะคือเพิ่น
อืม จองไว้เด้
บ่อนบ่อนผ่าเราก็ต้องได้ผ่าอยู่ดีเนาะ
สิผ่าเอาหัวเข่าน่ะดึงให้เข้าโบกแล้วพอ
อืม
หากแต่ตอนนี้รู้สึกเจ็บอยู่แม่นบ่
ก็เจ็บเจ็บ มักเจ็บตอนค่อนสิแจ้ง มันเย็นเดะ มันหนาว
โอ้อากาศ
แล้วเดี๋ยวนี้ได้ซะ
อากาศเย็นเนาะ
มันก็บ่เจ็บ
อากาศเย็นแล้วก็มันก็เจ็บ
บ่ได้เจ็บปานใดแม่นบ่
อากาศเย็นเด้มันตึงเด้เนาะมัน
อากาศเย็นมันก็เจ็บอยู่แล้วเนาะ
มันกึ่ง
นอนหลับอยู่บ่
ก็หลับก็ เรานอนก็ประมาณเก้าโมงแม่นเรานอน นอนฮอดตอนหัวแลงแล้วเราอยากเจ็บเดะ
อ๋อ
เก้าโมง
อืม
สิบโมง สี่โมงแล้วเราก็ตื่นมันเจ็บ
แต่เพิ่นก็มาเยี่ยมมายามเรื่อยอยู่แม่นบ่ทางแพทย์ทางหมอเพิ่น
ก็มา
มาเรื่อยนะเพิ่นเช็กตลอดเนาะ
เช็กตามอาการตลอดแม่นบ่
อืม
ดูแลตลอด
อืม
ถ้าว่าเจ็บก็เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นซักยาคือเก่าบ่
โดย
บ่ เพิ่นมีก็บอกให้อดเอาเพิ่นว่า
จักเสียงหยังเสียงหยังแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> อยู่โรงหมอก็มีเสียง
เพราะว่าซักยาใส่เพิ่นย้านมันบวมบ่
มันสิบวม
รบกวนแน่เนาะ
อืม
แต่อย่าว่ากันเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็เป็นแบบนี้แหละอ่า
มันก็เสียง บ่เริ่มเทิมถ้ำเลยเนาะ
เป็นนี่ได้ตอนนี้ถ่ายออกแล้วบ่
อืม
ถ่ายออกแล้ว
ออกแล้วสุดแล้ว
ยัง
ยังเออถ่ายโลดล่ะถ่ายโลดเอาตาม
พอดีทิศหนึ่งบ่ได้ถ่าย
เออมันก็มันก็จะออกยากแน่เนาะ
อืม อ่ะ จักว่าหากระทายออกค่าผัวไปนี่ไปจักเห็นหน้าผัวแล้วทายบ่ออกแล้ว
โอ้เอาก็เรื่องธรรมดา
อาย <laughs>
อ้าบ่เห็นชุเอื้อยแล้วบ่อายเนาะ
ตกลงนี่อายผัวหรือว่าอายเอื้อย
อายผัว
อายผัว
อันนั้นแหละจะให้ผัวไปนั่น
แต่ไรบ่บ่อายแล้วผัวเนาะ
เออ
ผัวอยู่บัดถ่ายบ่ออกบัดเอื้อยอยู่บัดถ่ายออก
บ่
อืมชุดแล้วบ่
ยัง
ยังถ่ายโลดล่ะตามสบายเอาเอาแบบสบายโลดล่ะบ่ต้อง
อืม อืม
และน้ำในเพิ่นก็ทั้งผัวเซ็ดให้อยู่บ่
มื้อเช้านี้เพิ่นว่าสิเช็ดให้แล้วมันหนาวว่าประมาณเก้าโมงสิบโมงจั่งเช็ดว่ะ
อืม
โอ้ก็ช่วยๆก่อนก็ได้
สวยล้างหน้าเอาก็ได้เนาะเช็ดหน้าเช็ดตานะเพอมันพอมันอันนี้แหละมันซื่นอันนี้เพิ่นก็ใส่น้ำเกลืออยู่เนาะนี่เนาะใส่น้ำเกลืออยู่พี่น้อง
เป็นไงล่ะ โอ้อยู่บ่น้ำเกลือคือบ่อยาก
งดน้ำงดข้าวเพราะว่าทางน้องเพิ่นสิเตรียมเข้าห้องผ่าตัดช่วงบ่ายแม่นบ่
อืม อืม
เป็นได้ความรู้สึกย้านบ่หรือว่าจั่งใดย้านอยู่บ่
บ่
บ่ได้ย้านเนาะสู้ๆเนาะ
ถาม
ก่อนเข้าห้องผ่าตัดอยากฝากหยังบ่
ให้พ่อแม่ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้น้องแตแหน่เด้อ
เออ
ให้พ่อแม่เอฟ
สู้ๆเนาะ
ซี เป็นกำลังใจให้แน่ก่อนเข้าห้องผ่าตัด
เลย
โดย
เอาเอ้ยก็
สู้ๆเอาสู้สองนิ้วสู้ๆแน่โอเค
เป็นกำลังใจให้หลายๆเด้อสู้เด้อ อืม
เออเพราะว่าเข้าห้องผ่าตัดนี่มันก็ต้องใส่ยาสลบเนาะ
อืม อืม
ประมาณจักโมงน่ะ
ส่งบ่าย
ช่วงบ่าย
แต่เฮาก็อยู่ให้กำลังใจคือเก่าเนาะ
โอ้ช่วงบ่าย
อยู่นะ
หากผู้เอื้อยก็สิอยู่เป็นกำลังใจให้แล้วบ่ฟ้าวเมือง่ายดอกสิเบิ่งเจ้าจนฟ้าวออกมาแต่ห้องผ่าตัดจั่งสิเมือ
บ่ายโมง
โดย
โดย
เพราะว่าเราก็อยากรู้ว่าเป็นแนวใดหั้นนะ
เจ้าสบายดีขอประชาสัมพันธ์เนาะพี่น้องคนเจ็บที่มีรายชื่อประกาศให้ท่านเอาบัตรเหนียวไปยื่นเอายาของเบอร์เจ็ด
เอาจะให้น้องเพิ่นเฮ็ดเวียกเพิ่นเพิ่นก่อน
เฮ็ดเวียกจัดการ
ให้ซอยได้อยู่บ่นี่
ให้เอื้อยช่วยบ่อ้าวช่วยตัวเองได้อยู่แม่นบ่
จักหน่อยก่อนพี่น้อง
เออเอาโอเคจัดการ
อีกเทื่อหนึงเนาะสำหรับผู้ที่มีรายชื่อ
อ่ะมีแต่ว่า อืมอ้าวตอนนี้ก็ทางน้องแต่เพิ่นอ่าทำอุจจาระ <laughs> บ่แม่น <laughs> ทำธุระ
อ่า ทำธุระเอ
เอ
อเป็นที่ใด
อสิให้เจ้าไปนั่นก็เพิ่นอายเจ้าล่ะเป็นแนวใดคือจังว่าแนวนี้บัดอาย
แนวนี้บักอายกัน
เออให้อ่าขออนุญาตนำนะให้ผัวเมียขี้เมียเหี่ยวบัดอาย
เออ
เออแต่
เพิ่นบ่ได้ให้เจ้าอันไหว้จักเทื่อบ่
คือว่าได้น้องเพิ่นก็ยังบ่เคยแบบยังบ่ได้ถ่ายเทื่อตั้งแต่พุ่นแต่พี่แม่นบ่หาก็ถ่ายมื้อ
อืม
มีแต่มีแต่เพิ่นเหี่ยวเราก็เอาไปถิ้ม
นี้แม่นบ่
อืม
โอ้เหี่ยวนั่นได้อยู่เนาะ
เด้ออ่าสามีแต่ว่าให้ทางน้องเพิ่นร่วมกับสาวไลสาวนวลไปเนาะมีแต่ว่าเอื้อยก็สิได้จบคลิปกันเด้อนะเด้ออ่าสบายดีน้องล่ะเด้ออ่ามีแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบมุขขอบใจ เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ทางน้องแตก็เตรียมเข้าห้องผ่าตัดแล้วพี่น้องเนาะก็ดีมุกดีใจนะเพิ่นที่ว่ามื้อที่รอคอยก็มาฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่ามีแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนเด้อเข้ามาให้กำลังแรงใจพี่น้องเลยเนาะเป็นกำลังใจให้กันตั้งแต่ต้นจนฮอดปัจจุบันพี่น้องเลยเนาะเบิ่งกดไลค์กดแชร์บ่ข้ามโฆษณามีแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบเจอกันคลิปหน้าเด้อสบายดี